อาการตามัวตาฟางจะดีขึ้นภายใน สองถึงสาม ครั้งเลยเจ้าที่เฮา สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า วันนี้ยอดยาสมุนไพรพัดมียอดมันเทศมาบอกคุณผู้ชมเจ้า สำหรับท่านที่มีอาการตามัวตอนกลางคืนเจ้า ต่างบ้านพัดเพื่อจะฮ้องว่าตาสุ่มไก่ กลางวันนี่มองชัดปกติเจ้า แต่เป็นกลางคืนนี่จะมัวถึงแม้เราจะเปิดไฟแสงสว่างแค่ไหนก็ตาม ตาก็จะมัวมองอันอย่างประชัดเจ้า ทำให้ใช้ชีวิตลำบากเนาะ เดินไปไหนก็ลำบากเจ้า อาการนี้มักจะเกิดกับวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปเจ้า โรคตามัวตอนกลางคืนนั้น แก้ได้เจ้าคุณผู้ชม โดยเราจะใช้ใบอ่อนของมันเทศแบบนี้เจ้า ถ้าคิดเป็นกรัมก็ประมาณร้อยกรัมเนาะ หรือหนึ่งขีดเจ้า เด็ดมาเลยเจ้า เอายอดมันเนอะเจ้าเนอะ เด็ดมาเลย แล้วเอาไปต้มกับตับหมูเจ้า ต้มกินเป็นอาหารนี่เลยเจ้า ต้มกินกับตับหมูชิ้นหนึ่ง ทำติดต่อกันแค่ สองสาม ครั้งเจ้า อาการตามัวตอนกลางคืนจะค่อยๆดีขึ้นเจ้า เพราะว่าใบมันเทศนั้นอุดมไปด้วยวิตามินเอเนาะ บ่แพ้ผักบุ้งเลยเจ้า สูตรนี้ได้ผลดีขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม ท่านใดไปหาหมอแล้ว แต่ยังบ่ดีขึ้น ลองใจใบมันเทศพอนะเจ้าเนอ อาการตามัวตาฟางจะดีขึ้นภายใน สองถึงสาม ครั้งเลยเจ้าที่เฮาทำกินนะ สูตรนี้ดีขนาดเจ้า ฝากบอกต่อๆกันไปตัวเนอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า